ถ้าคุณขับ mini อยู่แล้วรู้สึกโช้คแข็งไป
อย่าเพิ่งขายรถทิ้งนะครับโปรดชมคลิปนี้ดูก่อน สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ พบกับ TSchannel ครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ TS Motorsport นะครับ อยู่กับผมนะครับก้าวครับผม
ภูมิครับ สวัสดีครับ
วันนี้เรามีอะไรมานำเสนอครับพี่ภูมิครับ
วันนี้เราก็มี mini GP นะครับ
GP
หลายคนก็บอก GP อีกแล้วเหรอ
GP อีกแล้ว GP ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ
ในไทยจริงๆ รถค่อนข้างเยอะแต่ mini GP จริงๆ แล้วเป็นรถที่ Limited Edition ผลิตเพียงแค่ 3,000 คันนะครับ แล้วก็เป็นพวงมาลัยขวาแค่ 500 คัน
ใช่
ก็จะมีในไทยที่ศูนย์นำเข้ามาประมาณ
ไทย
40 คันนะครับ
ใช่ครับผม
ก็วันนี้ mini GP ก็อยู่กับเรา 2 คันเลยนะครับ
อยู่ข้างหลังเรานี่เองครับผม
2 คันนี้ 2 คันนี้ทำอะไรบ้าง ผมจะพามาดูว่าคันนี้จะติดตั้งโช้ค KW V3 นะครับ ส่วนคันนี้ก็จะติดตั้งจานขยายหลังนะครับ
นี่ครับผม เป็น
จานเบรกขยายหลังเป็นชุดอัปเกรดที่ทำให้จานเบรกใหญ่ขึ้น เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปดูกันนะครับว่าจานหลังของ mini ขนาดมันจะค่อนข้างเล็กนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้แถวๆนี้
ใช่ครับผม ตรงนี้แล้วกัน
แล้วเราจะทำการอัปเกรดใส่ชุดอัปเกรด ตัวจานก็
จานขยายหลัง
เป็นตรงรุ่นของ Mini GP3 F56 นะครับ
ตรงรุ่น
และวันนี้เจ้าคัน mini ก็ได้ทำการติดตั้งโช้ค H-Drive ไปแล้ว ส่วนคันนี้กำลังจะติดตั้งโช้ค KW นะครับ ผมก็จะพามาดูทั้ง 2 คันเลยว่า Feeling ทั้ง 2 แบรนด์นี้
ครับ
จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันท้ายคลิปนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามชมกัน
ไปเราเริ่มกันที่จานเบรกก่อนเลยครับผมนะครับเป็นจานเบรก H Drive นั่นเองขาตรงรุ่นเลยใช่ไหมครับพี่ภูมิ
ใช่ ตัวนี้จะเป็นจาน 2 ชิ้นนะครับ ตัวฮับเป็นอลูมิเนียมฟอสอยู่แล้วนะครับ ขนาดจานจะเป็น 325 มิลจะใหญ่ขึ้น
325 มิล
นะครับ ตัวขาเนี่ยก็จะเป็นขาที่เป็นเหล็กหล่อเลย เขาเรียกว่าเป็น C clip C clip คืออะไร
C คลิปคืออะไรครับพี่ภูมิครับ
C clip คือเป็นหล่อมาตรงรุ่นนะครับ เพื่อประกบกับตัวเบรกหลังอันเดิมนะครับ ขาแบบนี้ข้อดีของมันก็คือ มันจะทำให้ผ้าเบรกเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่พอดีกับเนื้อจาน
อ๋อ
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันตอนหลังติดตั้งเสร็จนะครับแล้วเราไปดูโช้ค KW กัน
เรามาดูที่โช้ค KW KW V3
KW V3 นะครับ
นะครับผม
KW V3 เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ามันเป็นโช้คเรียกว่าค่อนข้างเป็นตัวท็อปนะครับระบบของมันเนี่ยมันจะเป็น
ตัวท็อป
twin tube ส่วนของ H-Drive จะเป็น
Twin Tube
monotube ซึ่งระบบวาล์วมันจะแตกต่างกันนะครับตัว
แตกต่างกัน
KW V3 เนี่ย option ที่พิเศษของเขาเลยมันปรับได้ทั้ง bump และ rebound
bump และ rebound ก็คือ two way ใช่ไหมครับพี่ภูมิ
ครับใช่ เป็น two way ครับ แต่ว่าเป็น twin tube
เป็น twin tube
ตัว โช้คเนี่ยจะไม่ได้สไลด์กระบอกเหมือนของทาง H-Drive ก็จะมีการ
อ๋อ
setup ที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ
ครับ
ส่วนสปริงที่ ออกแบบมาเนี่ยก็จะเป็นตรงรุ่นสำหรับตัว Mini GP เลยนะครับ การปรับ bump กับ rebound อยู่ตรงไหน ตรงนี้เราจะเป็นการปรับ bump นะครับ ปรับ bump เราปรับข้างล่างได้ 16 ระดับ ก็จะมีเสียงนี่เลยกึบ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 
อันนี้เป็น bump ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ส่วน rebound เนี่ยเราจะต้องใช้เครื่องมือของเขานะครับ ที่มาในชุด
อยู่ในกล่อง
อยู่ในกล่อง
นี่ไง
เป็นหัว rebound นะครับ ของ KW จะไม่สามารถล็อกไว้ได้นะครับจะใส่แล้วก็ปรับ พอปรับเสร็จเนี่ยเราก็เก็บไว้ในกล่องเหมือนเดิม ในกล่องก็จะมีชุดประแจขันมาให้ ก็จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของพวกโช้คที่ปรับได้ก็จะมีประแจมาให้ในชุด
จะมีประแจให้
นะครับโอเคตัว KW เนี่ยค้ารับประกัน 2 ปี
2 ปี
นะครับ H-Drive ก็รับประกัน 2 ปีเช่นกันนะครับ
2 ปีเหมือนกัน
ไม่จำกัดระยะทางทั้งคู่ โอเค
มาดูที่แกนหลัง
ส่วนที่เป็นโช้คหลังนะครับ ก็จะเป็น ต้นอย่างนี้เลย
ปรับข้างล่างเหมือนกัน
การปรับ bump ก็ปรับข้างล่างเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปรับ rebound ก็ปรับข้างบนเหมือนกันนะครับ
ข้างบน
ก็เรียกว่าการติดตั้งเนี่ยเหมือนกันไม่ยากนะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวเราจะให้ช่างลุยกันเลย และที่เป็นไฮไลท์นะครับสำหรับวันนี้เลยจริงๆ ผมอยากพาท่านผู้ชมทุกคนไป ดู feeling ของ KW V3 กับ H-Drive ไม่ได้มาเพื่อ
เปรียบเทียบ
เปรียบเทียบหรืออะไรกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วราคาทั้ง 2 แบรนด์เนี่ยค่อนข้างต่างกันเยอะ
แบรนด์
มันอาจจะเปรียบเป็นว่ามวยไม่ถูกคู่นะครับ
ใช่ครับผม <laughs>
แต่มันอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของคุณลูกค้าว่าอยากได้แบบไหน
ลูกค้า
และแต่ละตัวดีด้านไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปทำการติดตั้งและเราจะ
ไปลอง
พาไปลองคลิปกันปะโอเค
ซื้อ
We're separating the real from the fake. The have from the have-nots. The winners from the losers. Here we go. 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 Get ready, you should buckle up. We fight to the end, better knuckle up. We don't give a what, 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 what. Here we go. What's the point in working hard, giving it your all, if it's not to be the best?
เดี๋ยวผมจะหยิบจานเดิมนะครับ มาเปรียบเทียบให้ดูกันว่าขนาดเป็นยังไงนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าจะใหญ่ขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ
เยอะมาก
ก็เวลาเราติดตั้งเสร็จก็จะสวยงามนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตัว mini สำหรับตัว GP3 นะครับ เบรกหน้าของมันค่อนข้างใหญ่มาก เรียกว่าใหญ่แบบสุดๆแล้วสุดเลยสุดเต็มวงล้อเลยแต่ข้างหลังคือยังเล็กอยู่นะครับ
สุด เต็ม วงล้อ ยังมีให้ up size ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ แต่ส่วนตอนนี้คันที่ใส่โช้ค KW V3 เนี่ยก็กำลังติดตั้งไปประมาณ 50% ละ ก็เดี๋ยวเราทำการติดตั้งอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปลองรถตามที่สัญญาไว้นะครับ
ไป
โอเค เราก็ได้ทำการติดตั้งโช้คอัพ KW สำหรับเจ้า mini
ครับผม
GP3 คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนคันนี้ก็ติดตั้งจานขยายหลัง H Drive นะครับที่ขนาด
ของทาง H Drive นั่นเอง
325 มิล ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดู
ครับผม
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไปลองรถกันเลย
ใช่โดย
เราจะใช้เวลาเต็มอิ่มกับการลองรถแล้วก็จับ feeling นะครับ
จับ feeling ทั้งสองคัน
ไป
เริ่มจากคันนี้ก่อนเลยครับผม
คันนี้เป็น
โช้ค KW V3
KW V3 นะครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ใน mini GP3 คันแรกแล้วนะครับ
ครับผม
เป็นคันที่ติดตั้งโช้ค KW V3 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองวนกันนะครับ
ป้อยป้อย ต้องบอกก่อนเลยว่าเส้นทางที่เราไปลองเนี่ยก็มีทุกสภาพถนนนะครับทางเรียบแล้วก็ พื้นผิวที่ไม่ค่อยที่จะเรียบมากแล้วก็มีขรุขระนะครับ สถานีที่หนึ่งเป็นทางตรงก่อนใช่ไหมพี่ที่เราจะไปลอง
ความรู้สึกแรกเลยนะครับที่เรารู้สึกมันกระแทกน้อยลง
ใช่ ถ้าเปรียบเทียบกับของเดิมแล้วที่เราลองก่อนหน้านี้ เพราะว่าตัวโช้ค KW V3 เนี่ยเป็น two way ซึ่งปรับทั้ง bump แล้วก็ rebound ได้
ตอนนี้เราก็จูนไว้เป็นค่ากลางๆนะครับตามคู่มือ
ครับผม
เพราะว่าเราก็ถือว่าเราตามคู่มือก่อนนะครับแล้วก็ส่วนตัวใครชอบยังไงก็สามารถ
ปรับเซตได้
ปรับเซตได้ตามถูกใจเลย ก็ feeling ที่เราสัมผัสเนี่ยก็การซับแรงของ ตัวโช้ค
ตัวโช้ค
นะครับการซับการสะเทือนของตัวโช้คเนี่ย
ครับผม
KW จะทำได้ดีกว่าของเดิมนะครับ อาการที่แข็งแข็งตึงตังเนี่ยก็จะหายไป
หายไป ตั้งแต่นั่งมานี่ ผมยังจำ feeling ของเดิมได้โอเคว่า
ของเดิมมันจะแข็งแข็งแล้วก็กระแทกนิดนึง
กระแทกใช่ครับผมโอ้
เนาะ โดยรวมชอบไหม
โดยรวมผมว่าชอบตรงที่ว่ามันไม่กระแทกเหมือนของเดิมมากับรถ รู้สึกว่านั่งสบายขึ้นถ้าเป็นของเดิมเนี่ยก็มันค่อนข้างที่จะแข็งไป
ใช
<laughs> อัน่นี้ต้องพูดตามความจริงเลยครับ
3 2 1
ปึ๊บ ไม่กระแทกแล้วหนึ่ง
ใช่ ไม่กระแทก ดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้น เดี๋ยวเราไปลองดูพวกหลังตรงหลังเต่าดีกว่าพี่บูม
เราเดี๋ยวเราจะไปลองกันในเรื่องของช้าๆนะครับ
อ่าอันนี้เห็นได้ชัด
ดีเลยเนาะ
ดีขึ้นเยอะ
ก็นั่งสบายเลย ก็ถือว่าตัว KW V3 เนี่ยก็เป็นโช้คที่ ติดตั้งง่าย
ติดตั้งง่าย
แล้วก็ปรับเซตง่ายนะครับ เพราะว่า ตัวโช้คมันก็ไม่ได้เป็นแบบสไลด์กระบอก ก็ต้องว่ากันด้วยว่า งบประมาณที่ค่อนข้างสูงนะครับ สำหรับตัวโช้คอัพชุดละ
ใช่ครับ
100,000 หน่อย แต่ถ้าไม่ติดเรื่องงบประมาณตัวนี้คือจบ แล้วเราก็มาถึงที่ร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ
เปลี่ยนคัน
เปลี่ยนรถอีกคัน โอเคครับ เราก็ได้ลองตัว โช้คอัพที่เป็น KW แล้ว ต่อไปผมก็อยากไปลองตัวที่เป็นของ
อ่า
H-Drive บ้างนะครับ ตัวโช้คอัพ Euro Spec เป็นยังไงไปเลยครับ
Euro Spec ปะ
ไป อันนี้เราก็อยู่ใน Mini GP3 นะครับ ที่ติดตั้งโช้ค H-Drive Euro Spec นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราก็จะไปลองถนนเดิมนะครับ กับ ที่ไปลองตัวโช้ค KW นะครับ
ครับผม
โอเค เราลองขับจับอาการกันดูสักนิดนึงนะครับ โอเค ก็หลังจากที่ผมได้ขับมาสัก ระยะหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าตัวโช้คอัพของ H-Drive ที่เป็นตัว Euro Spec นะครับ ก็สัมผัสได้ว่า นุ่มขึ
นุ่มขึ้นใช่อันนี้นุ่ม
้นกว่าโช้ค standard ค่อนข้างเยอะ และอาจจะนุ่มกว่าตัวของ KW นะครับ
ใช่
แต่สิ่งที่แตกต่างกันเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการปรับ rebound ที่ทางตัวของ Euro Spec เนี่ยเป็น one way นะครับ
ใช่ แต่ของ
ตัวของ one way เนี่ยมันก็จะ bump กับ rebound จะอยู่ด้วยกันนะครับโอเค
ใช่
ตัวโช้คเนี่ย ของ H-Drive จะเป็น Monotube นะครับ
ใช่ครับผม
ส่วนของ KW จะเป็น Twin Tube ก็ระบบการทำงานก็จะไม่เหมือนกันนะครับ การขับขี่ช่วงความเร็วต่ำเนี่ย รู้สึกไม่แตกต่าง
ไม่แตกต่างใช่
แต่พอมีความเร็วขึ้นมานิดนึงสัก 80 ถึง ประมาณ 120 เนี่ย ของทางฝั่ง H-Drive ก็ จะมีอาการนุ่มที่มากกว่า
นุ่ม
แล้วก็อาจจะมีการเด้งที่มากกว่านิดนึง
เพราะว่าทาง KW เนี่ยปรับได้ two way bump และ rebound เราลองความเร็วสูงหน่อย
เราจะลองประมาณ 120 เหมือนเดิมนะครับ ที่เดียวกัน ความเร็วพอๆกัน
อืม
ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะนะครับ
ดีดีกว่าของเดิม แต่จากเมื่อกี้ที่ลองทำความเร็วสูงขึ้นเนี่ย ที่พี่ภูมิบอกว่าช่วง 80 ถึง 100 ใช่ไหมครับ จะมีการเขาเรียกอะไรนะพี่ภูมิ rebound
การ rebound ที่เร็วกว่าตัวของ KW นิดนึง
ใช่
โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็กำลังจะถึงถนนที่เป็นซอยนะครับที่เมื่อสักครู่เราก็ได้ลอง การผ่านลูกระนาดนะครับการใช้งานในซอย ในความเร็วต่ำนะครับเราจะมาลองดูว่าตัว H-Drive
โช้ค H-Drive
ให้ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะครับ
เอาง่ายๆว่าก็ หลังเต่าหมู่บ้าน
เหมือนเข้าซอยทางเข้าหมู่บ้าน
ทางเข้าหมู่บ้าน
ซอยทะลุต่างๆนะครับ 13 เท่าเดิม นะครับ
อืม
ทางนุ่มนวล
นุ่ม
นุ่มนวล ต่างกันนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้ซีเรียสหรือโฟกัสจริงๆเนี่ย
นิดหน่อย ใช่
อาจจะแยกไม่ออกนะครับ
แต่ที่ต่างเลยคือต่างจากของเดิมเยอะ อันนี้ต้องพูดถึงของโช้คเดิมเลยนะครับ พูดถึงโช้ค H-Drive ก็ซับรอยต่อได้ดี
ก็ดี สำหรับการใช้งานทั่วไป
ทั่วไป
นะครับ ทุกวัน
ทุกวันได้สบาย แต่จริงๆผมว่านะโช้คทั้งสองรุ่นเนี่ยต้องได้ลองผมว่านะคือทุกคนเนี่ยอาจจะคือเปลี่ยนมาแล้วอาจจะแยกไม่ออกว่าเอ๊ะโช้คเปลี่ยนมาแล้วเนี่ย feeling ที่ต่างกันในส่วนต่าง ทำออกมาได้ดีทั้งคู่แต่รายละเอียดของการปรับ bump หรือ rebound เนี่ยที่ละเอียดยิ่งขึ้นนะก็ต้องทาง KW
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่ TS Motorsport แล้วนะครับ
TS Motorsport
ก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งว่า หลังจากวิ่งไปเนี่ยมีทั้งความเร็วต่ำความเร็วสูงการวิ่งผ่านลูกระนาดการใช้งานทั่วไปเป็นยังไงบ้างนะครับ
ใช่
ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย
โอเคนะครับหลังจากที่ผมกับพี่ภูมินะครับได้ไปลองรถทั้ง2คันมานะครับทั้งตัว KW V3 แล้วก็ตัวโช้ค H-Drive Euro Spec นะครับต้องบอกเลยว่าใครที่คิดว่าเปลี่ยนโช้คแต่งแล้วค่อนข้างที่จะแข็งเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีโช้คไหนที่ทำออกมาแล้วแข็งกว่าของเดิมได้เลยนะครับเรื่องรายละเอียดเนี่ยของตัวโช้คทั้ง2คันเนี่ยถือว่าทำออกมาได้นุ่มนวลดีทั้งคู่เลยครับนะครับในส่วนของรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวให้พี่ภูมิเป็นคนอธิบายของตัวโช้คทั้ง2รุ่นดีกว่าครับผมครับผม
ก็ตัวโช้คของ KW นะครับก็จะเป็นโช้ค Twin Tube นะครับ Two Way ปรับ bump กับ rebound ได้การ
ครับ
setup ของตัวโช้คเนี่ยก็จะทำได้ค่อนข้างละเอียดนะครับเราสามารถควบคุมแล้วก็ปรับ feeling ที่เราต้องการได้
ครับ
มากกว่าตัวของ H-Drive นะครับส่วนของ H-Drive เนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างนุ่มใกล้เคียงกันนะครับก็จะมีบางอย่างในเรื่องของการ rebound ที่ไม่สามารถทำการ fine tuning ได้เหมือนกับของ KW นะครับ
ใช่โอเคนะครับใครที่ขับรถ mini นะครับ อยู่แล้วคิดว่าโช้คเดิมไม่ตอบโจทย์ ลองมองเป็นโช้คแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะครับ ทางเราก็มีหมดนะครับผมอย่าลืมนะครับผม
นะครับที่ร้าน TS Motorsport ของเรานะครับ ไม่ว่าคุณจะต้องการโช้คอัพแบรนด์ไหนเราสามารถจัดให้คุณได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ
ใช่ครับผม
mini หรือจะเป็นรถรุ่นอื่น ก็สามารถปรึกษาเราได้เรื่องของล้อแม็กนะครับ
ใช่
การจัดทรงเบรก ชุดเบรก เราก็จะมีหลากหลายแบรนด์นะครับ
หลากหลายแบรนด์ใช่
ยังไงก็ทักมาคุยกับเราก่อนนะครับเราทุกคนใจดีนะครับ
ใช่ครับผม
ยินดีพร้อมให้บริการนะครับ
ครับผมลองสอบถามเข้ามาปรึกษาได้นะครับ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือญี่ปุ่นเราก็รับทำนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเกิดใคร
ที่ดูคลิปอยู่
ดูคลิปนี้อยู่นะครับ
อย่าลืมกด Subscribe
อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ ใครที่ชมแล้วนะครับ
แล้วก็สำหรับร้านค้าที่ดูคลิปนี้อยู่ เราเป็นผู้นำเข้า H-Drive
ครับผม
BC Force แล้วก็ Hardless นะครับ
ครับ
ก็ถ้าสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายก็สามารถติดต่อเราได้เช่นกัน
ติดต่อเข้ามาได้นะครับ
นะครับ
เบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ โอเค
และสำหรับวันนี้นะครับ ผมภูมิและก้าวก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
ครับผม
อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย